กำลังสิออกไปแล้วก็มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสเลยมื้อนี้นอนอยู่ห้องแล้วก็เบิ่งข่าวอันหยังก็เบิ่งข่าวของไทยหั่นแหละ ที่เขารัฐบาลอีหยังหั้นนะเออวันนี้ฉันดูข่าวหมดวันนะคะ แล้วที่สำคัญไม่อยากให้ดูห้องเลยห้องเละเทะมากมันเหนื่อยมากๆนะคะทุกคนไปตากแดดโอ้แดดอยู่ไทยนี่มันแห้งๆเนาะแดดมันแห้งเกินก็เลยว่า โอ้ยไม่ไหวขอพักผ่อนหนึ่งวันไม่ออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย เอาผ่อนเสียงไม่ได้ เนื่องจากแดดเมืองไทยมันร้อนแห้งๆทุกคนเที่ยวหลายมื้อแล้วเนาะแล้วก็มันรู้สึกว่า โอ้ยฉันเหนื่อยมากเหนื่อยไม่ไหวเหนื่อยแบบเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจมันเหนื่อยมากๆเลยก็เลยว่าพักผ่อนชาร์จแบตนะคะแล้วก็ที่สำคัญตัดต่อนู่นนี่นั่นเฮ็ดเวียกอยู่ห้องนี่แหละมืดมือบ่ได้ออกไปไสเลยอยากกินข้าวอยากกินข้าวอยากกินข้าวแบบไส้จะแตกไส้จะขาดแล้ว
อยากกินข้าวอยากกินข้าวแบบไส้จะแตกไส้จะขาดแล้ว
มื้อนี้นะ ก็เลยว่าลงไปแล้วข้างๆนี่มันจะมีตึกตัวนึงที่เขา ตึกมันติดๆกันแหละอืมเราอัน มันจะมีเซเว่นอยู่ในอันชั้นหนึ่งเนาะเราเราก็ไปเซเว่นหันแล้วก็ไปกินข้าวอยู่หันแล้วก็ซื้อ มีมาไว้เลยเนาะแล้วตอนนี้อันมาโตกำลังจะออกไปกินข้าวเพราะว่า อยู่ติดๆกับที่มาโตโรงแรมที่มาโตพักเนี่ยนะมันจะมีห้านของคนลาวห้านหนึ่งซึ่งเป็นห้านที่ขายตามถนนนะทุกคนแล้วมันเป็นห้านที่ขายดีสุดๆเลยแต่ละเมื่อมาโตผ่านไปผ่านมาแล้วห้านนะ คนเต็มตลอดทุกคนก็เลยว่ากำลังสิพาทุกคนไปกินข้าวอยู่ห้านนำกันซึ่งบ่ฮู้ว่าตอนนี้ขายเบิดแล้วบ่หรือว่ากลับแล้วบ่เขาเจ้าขายอยู่ริมทางซื่อๆเนาะตอนนี้คือ แปดโมง สี่สิบปลายแล้วเนาะซึ่งบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าขายเบิดแล้วก็กลับหรือบ่มันอยู่ติดๆกันนี่แหละแล้วที่สำคัญห้องโคตรมาอยู่มาอยากให้ทุกคนมาอยากเห็นแบบนี้ห้อง อันนี้ห้องผู้สาวแล้วเนี่ยมาม่าที่คอยซื้อมาตะกี้ไปเซเว่นแล้วก็ซื้อมาแบบมื้อนี้หิวหิวนะหิวแต่ว่าแดดร้อนแล้วก็ขี้เกียจออกไปแล้วก็ฉันก็ทำงานไปเรื่อยอย่างเนี้ยทุกคนก็เลยว่าทำงานให้เสร็จก่อนค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยว่าแบบ จนฮอดสามโมงค่อยจึงไปกินข้าวมื้อนี้นะจนสิเป็นวินค่ะทุกคนแล้วเครื่องของห้องผู้สาวเบิ่งนี่ นี่ โอเคไหมคะ <laughs> สิให้เบิ่งทางนี้ เนี่ยเธอพวกเธอดูฉันอะฉันเป็นคนอย่างเงี้ยขี้เกียจมากเลย มันร้อนมันเหนื่อยมันอะไรยังไงอะแล้วมันจะซื้ออันนี้มานะคะวันนี้มันอร่อยมากเลยไม่รู้อะไรแล้วซื้อมาม่ามาด้วยเพราะว่ามันมีมันมีอ่าบ่อน้ำร้อนเนาะเอ้ยหม้อน้ำร้อนเนาะเดี๋ยวมาตัวอยากกินเรามาตัวก็จะต้มกินนะแบบคล้ายๆคือว่ามื้อนี้หิวมากเลยไม่ไหวจริงๆอ่ะทุกคนอุ้ย อืมแบบนี้ละกัน อันนี้พวกผมว่าเอิญเนี่ยคือเซฟแฮงนะทุกคน เราจะเบิ่งดู เครื่องดื่มอุดมด้วยโปรตีนและใยอาหาร อืม โอเคมื้อนี้บ่ได้ <coughs> มื้อนี้อยู่ห้องแต่บ่ได้นอนเนาะมื้อนี้ไปตัวเบิ่งข่าว คลิปที่มีโตถ่ายอยู่ตอนนี้คือคลิปตอนที่เขาเจ้ากำลังอ่ามีข่าวของการเปลี่ยนผู้นำของประเทศไทยเนาะก็คือรัฐมนตรีนู่นนี่นั่นเนาะมื้อนี้ไปตัวเบิ่งข่าวหมดมื้อเลย เบิ่งซ่องนี่ซ่องนั่นเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเนาะอ่ะประมาณนั้นเลยทุกคนเดี๋ยวออกไปกินข้าวกันเพราะขนาดบ่กินข้าวแล้วมันตัวก็รู้สึกว่าบ่มีแฮงเลยได้แบบน่าจะบ่ไหวแล้วนะทุกคนเบิ่งเครื่องของเต็มมันอยู่มันยะอะยะกินข้าวกันบ่ฮู้ว่าเขาปิดแล้วล่ะบ่เนาะแต่คิดว่าน่าจะบ่ปิดแต่เพราะว่าอืมตอนนี้ก็ยังบ่ได้ดึกขนาดนั้นจ้ะนะคะอืมคนเดียว
โชคดีที่ Meeto บ่เจอคนต่างประเทศเนาะ Meeto ย่านคนแบบเขาเอิ้นว่าคนอินเดียบ่จิว่านั่นเองก็เดี๋ยวสิดราม่าเดี๋ยวสิบอกว่า Meeto ตัดสินคนที่ภายนอกแต่ว่า Meeto ย่านอีหลีได้แบบคนผิวเออตัวใหญ่ๆแบบหนวดหลายๆผิวดำๆสินะ ถึงแล้ว
ตึกที่ฉันนอนนะคะทุกคนตึกนี้แหละค่ะตึกนี้ฉันนอนที่ชั้นสี่นะไม่ได้ปิดไฟลงมาแล้วก็ที่ที่ Meeto บอกว่ามีเซเว่นคือตึกนั้นอะอืมโอ้โหอาหารปิดแล้วหรือบ่เนาะแต่ว่าเบิ่งคือขายอยู่พวกเธอ <laughs> ฉันเห็นนะเนี่ยที่เขาบอกว่าไม่รู้จะขายอะไรแต่จะเปิดเร็วๆนี้ดูด้านหลัง <laughs> เห็นไหมเห็นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมที่เขาเขียนไม่รู้จะขายอะไรแต่จะเปิดเร็วๆไวๆนี้เราจะไปกินข้าวไปซอกกินอีหยังก่อนเนาะทุกคนโหบโซนที่ Meeto พักอยู่นี่นะจะเป็นอ่าเขาเอิ่นว่าห้วยขวางนะคะแล้วก็แถวนี้คนจีนเยอะมากอย่างเช่นตึกด้านหลังหรือว่าตึกที่ Meeto พักอยู่แถวเนี้ยเป็นคนจีนหมดเลยแล้วก็ได้ยินได้ยินพี่ๆเขาบอกว่าคนจีนนะมาซื้อห้องที่นี่เยอะมากอย่างเช่นด้านหลังน่าจะเป็นคอนโดจะเป็นอะไรไปอะทุกคนแล้วก็เขาก็แบบเขาบอกว่าคนจีนก็สามารถมาซื้อได้แต่ว่าต้องคนต่างประเทศก็มาซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องแต่งงานกับคนไทยใช่ไหมแต่ว่าคนคอนโดนี่ซื้อได้ไม่ใช่บ้านนะแต่ว่าถ้าเป็นบ้านบ้านจริงๆอ่ะต้องมีต้องมีต้องต้องได้แต่งงานกับคนไทยนะทุกคนแล้วตอนนี้ก็คนก็เยอะเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามีอะไรให้เรากินนะคะเดี๋ยวไปดู
ไปค่ะ ก็ไม่ได้กลัวนะคะ ตั้งแต่บอลไปพักมาพี่ก็ใกล้ๆคือทุกคน เพราะว่าเนี่ยแบบเออมันมันเป็นน้ำมือก่อนมันจะ
เลยตอนแก๊สมาก็เลี้ยวซ้ายเลย
จะขายเครื่องทุกมื้อนะทุกคนนี่ขายอาหารให้เบิ่งคน
เคยผ่านมาแล้วรอบนึงใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวแบบเขาขายอยู่ริมทางแบบเนี้ยทุกคนนี่ขายแบบนี้มาตกกับมาฮอตห่านที่เขาบอกว่าห่านของคนลาวเนอะแบบนี่เลยทุกคนขายทุกอย่างเขาบอกว่าอันนี้เป็นห่านคนลาวแม่นบ่ใช่ไหมคะ ฮะ เอาร้านไทยเหรอ แต่มีคนบอกมีคนบอกหนูว่าที่นี่มีร้านลาวไงมีมี อะไรนะ กับข้าวของลาวแต่ว่าคนขายเป็นคนไทยเหรอ อ๋อ และมีคนแนะนำมีคนแนะนำ มาว่าเนี่ยมีมีร้านคนลาวอยู่โซนนี้นะแบบเออคนลาวเขามาเปิดนะอย่างเนี้ยไปกินดูนะอะไรอย่างเนี้ย อะไรได้ขายดีที่สุดคะ
ได้ยังครับ
อีอย่างได้ขายดีที่สุดครับ อืม แบบนี้เลย
ก้อยเป็นแกงเห็ดอะไรมีอะไรอย่าง ก็ได้ขายอยู่
นี่นะคะทุกคนที่แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นอาหารลาวแม่นบอ
ใช่
เจ้าเจ้าไปเฮียนอาหารลาวอยู่ไสสัน
ก็ท
ทำมานานแล้วเหรอ เป็นคนอีสานหรือเปล่าเขาจะบอกมาว่าเป็นห่านเป็นห่านลาวอันนี้มันเอียง
หมูจุ่มจ้า
หมูจุ่มค่อยกินคนเดียวได้บ่ <laughs> ค่อยกินคนเดียวได้บ่ อันนี้จะเป็นแถว ห้วยขวางนะทุกคน นี่ขายคนขายก็เยอะมากเลยแถวเนี้ย ดูสิ คุณ ไปฮอดพูนพูนนะทุกคนขายแบบ คนขายเยอะมาก เราไม่ตัวจะข้ามไปหันดีป่ะ แต่รถลายโพดบกล้าข้ามเนาะไม่ตัวจะกินอยู่ฟังเหนียว ครับนี่ครับอยู่คนเดียวครับบกล้าข้ามไปเนาะอ่ะมากินอยู่ห้านนี่ดีกว่า กินกินจุ่มคนเดียวก็ได้ไหม ถ้าจะกินจุ่มคนเดียวนี่ขายไหมคะ
ำขายครับ
ทำให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเอาหมูเอาเนื้อครับ
อะไรนะ เอาเอาหมูเอาหมู <laughs> ยิ้มหน่อยไม่ได้เหรอเนี่ย <laughs> ยิ้มไอ้ยิ้มหน่อยไม่ได้หรอคะ <laughs> ทำไมนี่ทำไมต้องซีเรียสคะทำไมไม่ยิ้มคะ <laughs> เขินเหรอคะ
ครับ
<laughs> เขิน เป็นอาหารลาวเนาะก็นี่มีหลายอาหารอยู่ติดกัน นี่ แถวแถวที่ฉันพักเลยนะ เธอเธอเธอทำให้ฉันหน่อยนะให้ฉันนั่งที่ไหนดีวะ
ได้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 
นั่งที่ไหน อันนั้นก็ของเธอหรือเปล่าโต๊ะนั่นน่ะใช่เหรอเดี๋ยวฉันจะไปนั่งที่นั่นนะ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจัดการกัน มีมาแบบนี้นะคะทุกคนดูซิดูซิ อันนี้จะเป็นตับนะคะทุกคนใส่เลยใส่เลย
จะเป็นเนื้อนะคะ เน้นๆนะคะเดี๋ยวจะกินคนเดียวให้มันจุกๆไปเลย หม้อน่ารักมากเลย
มาทุกคน โอ้โหร้อนมากเลยอ่ะกระทะเนี่ยร้อนมากจริงๆทุกคน อืม เขาก็หันข้างมาหาฉันด้วยอ่ะดูดิ แล้วฉันกินคนเดียวมันจะหมดไหมอะเนื้อเยอะมากเลยอ่ะ เขาทำชุดใหญ่ให้ฉันเหรอเนี่ยหรือว่า
หรือว่ามันเป็นอย่างนี้หรอ เขาน่าจะดูนะ เขาน่าจะเขาน่าจะแบบเอาให้ฉันเล็กกว่านี้หรือเปล่านะ
มาเบิ่งว่ามันเป็นสุกละบ่โอเค ทุกคน ดูครับ ก็เป็นกินให้มันเป็นตากิน มันเป็นตากินเจ้าเจลมันเป็นแนวนี้เจ้า อืม อืมอืมอืม อืมมันแซ่บนะเจ้า อืม
อืมแฮงเด็กคนแฮงมาเห็นบ่เต็มแล้วนี่นะ อืม อืม อันนี้ใหญ่เกินไป อ่า ตอนนี้สิบโมงป่าย แฮงเด็กคนแฮงหลาย
โอ้ช่วยคิดดูข้อยกินจั่งใดให้หมดนี่นะข้อยจำเป็นต้องได้ห่อกลับบ่ได้นะเพราะเสียดายเบิ่งแหมเดี๋ยวสิกลับแล้ว ลองเอาไปให้เจ๊เขาเบิ่งว่าเขาสิห่อให้บ่คันบ่ห่อให้ก็เอาปะให้เขาเพราะบ่ได้กินเปื้อนเดะกินคนเดียวมันเสียดาย น่าจืดแฮง ลองถามสิครับ เอื้อย กินบ่หมดห่อให้ได้บ่ เท่าใดจ๊ะเจ๊
มีแต่จิ้มจุ่มเนาะ
แม่น
กับกับอะไรกับน้ำ
น้ำ
มีข้าวบ่
บ่
สองร้อยหกสิบค่ะ
เจ้าเป็นคนลาวหวะ
บอค่ะ คนไทยค่ะ
คือว่าเว้าภาษาเขาเจ้าบอกว่าให้ข้อยมากินอยู่นี่เพราะว่าอยู่นี่เป็นร้านลาวซั้นข้อยจึงมา
กะอาหารกับอีสานกับลาวกะสิ
อาหารอ๋อ
กะสิบ่คือกันบ่
เป็นเป็นเพราะว่าเจ้าเป็นอีคนอีสานเขาจึงเข้าใจว่าเป็นคนลาวเนาะก็อีสานกับลาวเว้าคือกันเดะเนาะ
อ่าก็บ่สิบ่คือกันบ่
คือกันเออร้านอยู่ไสบอก
คือกันบ่ค่ะ บ้านข่อยก็เอิ้นลาวกันน่ะข่อยก็เอิ้นข่อยก็ว่าคนลาวแหละแต่ว่าข่อยข่อยเกิดอยู่ไทย
เออคนลาว อ๋อ ร้านอยู่ไสบอกบอกเพิ่นมากินเดะ
อยู่ประชายี่สิบสี่จ้ะ
ฮะอิหยังเกาะ
ประชายี่สิบสี่
อ๋ออยู่แถวห้วยขวางเนาะ
หัวค่ะ
นี่อยู่แถวๆนี้แหละ
อันนี้ยัง
กับข้าวนี่แซ่บแห้ง กับข้าวนี่แซ่บแห้งเด้อใครอยู่แถวๆนี้มากินเด้อตะกี้ตะกี้เจ้าว่าอยู่ไสก็ค่อยบ่ได้ยินบ่ชัด
นี่อย่าง
สถานที่นี้อยู่ไสก็
ตอนเช้ายี่สิบสี่เหรอหวยกวางหวยกวาง
ปราสาทที่เมียงก็
ตอนเช้ายี่สิบสี่หวยกวางหนึ่งสาย
ห้วยขวางห้วยขวาง มามามาอยู่แถวนี้ คนหนึ่งสองร้อยไปทุกคนแซ่บอาหารแบบลาวๆเลยเพราะมีอ้ายๆเขาแนะนำมาว่าเออไปกินอยู่นี่แม่เขาเจ้าขายดีได้นะก็เลยมาทมิตคนบ่หลายอยู่ไปอยู่มาแฮ่งเด้อคนแฮ่งหลายเนาะเจเนาะ
จ้า
แต่ละมื้อก็แขกหลายแนวนี้บ่
จ้าค่ะมาที่เรื่อยๆ
เออเธอรเธอรวยละติเจ
มีหลายมีหลายหนึ่งสองสามสี่ห้า
เจรวยแล้วเนี่ย
รวยดอกนี่หลายอยู่
ขอบใจเด้อ
จ้าคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ กับ อ๋อ อันนี้ติ กินไม่หมดอ่ะ ขอเมทูอันหนึงได้บ่ ขอเมทู อ่ะ คน เอาใส่อยู่นี่ให้เด้อ ขอบใจเด้อ ไปละ ที่พักก็ใกล้ๆซื่อๆนะ ย่างไป แถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เอาไปตัวนอนอยู่หั่นอยู่ตึกหั่นเห็นบ่ ตึกสูงๆนั่นน่ะคนจีนเยอะมากทุกคนเอ้ยมาถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน ก็ไปกินข้าวมาแล้วด้วยค่ะ มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับ มาโดจะหอเนี่ยกลับมาพร้อม แล้ว อ่า อ่ะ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  คนเดียวเช่นเคย ไม่ต้องห่อของกินกลับมาแดเนาะเพราะว่าเสียดาย ที่ทีมก็เสียดายสองร้อยบาท ไปครับ ขึ้นลิฟต์กันชั้นสี่ค่ะ โอ้ย กินข้าวขนาดตีเป็นเงินบาทมันเออเงินกีบมันก็สอง สองเจ็ดสิบสี่แสนสี่แสนห้า อ๋อแพงเลยทุกคนคันถ้าตีเป็นเงินกีบเนาะ เรามาจ่ายเงินบาทเรารู้สึกว่า มันแบบเออไง จะถึงห้องฉันละ นี่ ฉันอยู่ห้องนี้ค่ะ ไม่ได้ปิดไฟไว้นะคะเพราะว่าคิดว่าไปแป๊บเดียวเราก็จะกลับมา ต้องล็อกดีๆนะคะ ก็มาถึงห้องแล้วเอาของกินมาด้วย แต่ว่าฉันก็จะทำความสะอาดนั่นแหละค่ะ นี่มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนเด้ออ๋อสิแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ย่านมันบูดอ๋อแต่ว่าต้องให้บ่แช่ตู้เย็นมันก็จะบ่บูดที่บอกเนาะเพราะว่า มื้อโตนะเปิดแอร์ไว้ โอเคทุกคนจะขอพักแล้วเด้อ มื้อนี้นะจะเป็นมื้อที่ Meeto พักผ่อนอยู่ห้องชิลๆเนาะ เสื้อผ้าก็เอามาแค่ซ้ำนี่แต่ละตัวก็นุ่งไปหมดแล้ว เออ ไม่มีเสื้อจะใส่แล้วจำเป็นต้อง ได้ไปซอกเสื้อยืดจักโตสองโตแล้วเนี่ยนะ โอ้ย โอ้ยไปกินข้าวคนเดียวกับบ่ค่อย บ่ค่อยแซ่บปานใดทุกคน โอเค จากมื้อใดค่อยสิมีคุมไปกินข้าวนำเนาะ จะขอลาแล้วไผ่มาอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คนโสดจะขอลาแล้วบ๊ายบาย